เอาเลยครับผมก็ขอแกสวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมชาวเกมเมอร์กันทุกคนด้วยแล้วกันนะครับก็แล้วก็สู่เกม Jump Force Mugen นั่นเองนะครับก็เรียกว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมรวมอนิเมะหลายๆเรื่องเข้าด้วยกันนั่นเองนะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ได้ทำการเอาตัวละครอย่างเอเลนเยเกอร์ซีซั่น4นะครับที่ได้รับพลังราชาของไททันบรรพบุรุษมาไว้ในครอบครองแล้วนั่นเองนะครับมาต่อสู้กับพวกไรเนอร์นะครับแล้วก็ซีกเยเกอร์พี่ชายของเอเรนเยเกอร์นั่นเองนะครับผมก็ก่อนที่จะไปรับชมภายในเกมนะครับขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยและกันนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมไปครับลุย let's go ครับทุกคนมา สวัสดีพี่ชาย
別に今すぐ隊長に昇格させろ。
มันซีมันถือบุหรี่ด้วยเฮ้ยเอเลน ตกใจดิไลเนอร์มาเลยเพื่อนโอ้โหมันเปิดก่อนเลยวะมาดีเปิดก่อนได้บูดอ่ะเปิดก่อนได้บูดเหรอโอ้โหมันลุมเออใจเย็นพี่ชายโอ้ยไลเนอร์เออ โอ้โหไม่ได้ขยับไม่ได้ขยับเลยจังหวะนี้ตะไคร้ก็ตะไคร้โอ้โหโอ้โหพี่ชายเย็นนะโอ้โห มัน ใช้นิ้วเพชรสั่งแล้วว่ะเฮียนนทกเฮ้ยไลเนอร์ใจเย็นโอ้มึงเอาไปมีดมาจากไหนเนี่ยพี่ชายมาเลยโอ้โหลูกซองโอ้ยเอเลนฮึบมาดิมึงเจอ <laughs> นี่พลังของราชาไททันบรรพบุรุษ แปลงร่างเรียบร้อย <laughs> ตัวโคตรใหญ่ แล้วพลังของซิมิสเรียบร้อยไลเนอร์ เรียบร้อย KO อย่างไว easy ว่ะ โหอย่างเท่ มาครับยกที่2ครับยังไงครับไลเนอร์ แล้วก็พี่ชายซิกเยเกอร์มาดิเรียกพลัง หมัดพระสุธาว่ะแล้วก็มีพลังของอันนั้นด้วยทุกคนพลังน้ำแข็งของอันนั้นปะ ไอ้ท่านคอสงครามอ่ะ มาดิซิกเยเกอร์ไงครับ2 ล้ม 1 2 ล้ม 1เหรอกลับเป็น1 ล้ม 2ก็เปล่าโอ้โหใจเย็นครับนี่ก็ยิงกันจังเลยหมัดคุณธรรมมาดิมาดิพี่ชายกระเด็น ไปเลยเอเลนโอ้โหมันดูมันยิงปืนใส่เราไลเนอร์มึงยืนทำอะไรอ่ะมึงมาช่วยซีก่อนไหม ยืนทำอะไรครับ AFK เหรอไม่ได้ไม่ได้จังหวะนี้ยังไงเฮ้ยไลเนอร์โอ้โหใจเย็น มันฟันรัวๆเลยลูกซองต่ออีกใจเย็นๆนะไลเนอร์มาดิเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือตะไคร้เฮ้ยคือตะไคร้โหมีแบบว่าฟองอันนั้นขึ้นแล้วครับฟองไอ้น้ำเอเลน พลังกำลังรีพลังอยู่โอ้โหมันโอ้โหไลเนอร์มึงทุ่มกูแบบนี้เลยแหละแต่ว่าซีกน็อกไปนะครับจังหวะนี้เหลือแต่มึงนั้นไลเนอร์ยังไงยังไงโอ้โหเฮ้ยจ๋าเฮ้ยโอ้โห บอกครับจังหวะนี้มาเรียบร้อยลาเนอร์เฮ้ยลาเนอร์แล้วไลเนอร์ลาก่อนเองไง พลังของราชาไททันบรรพบุรุษยังไงเรา นี่ไงต่อยต่อยเตะเตะเหยียบเรียบร้อย KO นี่พลังโกงมาก นี่ยืนเก๊กหล่อไปหนึ่งทีครับเอเลนเยเกอร์ของเราจบอย่างไวทุกคนมาทุกคนทางนี้ผมจะต่อให้ไลเนอร์แล้วก็ซีเยเกอร์แปลงร่างก่อนเราเลยนั่นเองนะครับมาดูกันว่าจะสามารถชนะเอเลนเยเกอร์ได้หรือเปล่ามาทุกคนขนาดต่อให้แบบว่าแปลงร่างก่อนเลยเนี่ยไลเนอร์กับซีกมาดิโหนั่งเก้าอี้อย่างเท่ครับ มาเลยต่อให้ก่อนอะแปลงร่าง2ตัวเองอะ โดดไปอย่างวันนี้ซีกแปลงร่างยัดหน้าครับไททันลิงไททันสปาไลเนอร์แฝงต่อ เอ้ยไหลโอ้ยเอเลนเฮ้ยโอ้ยโดนลุมอ๋อ แต่ท่านก่อกับแต่ท่านลิงโอ้ยกระเด็นเลยเอเลนกูเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอนี่ยิงหอกสายฟ้าว่ะเฮ้ยเจเจนโอ้โหมัน <laughs> มึงวิ่งชนกูอย่างนี้เหรอไลเนอร์อ๋อใจเย็นซิกอ๋อ ไม่ได้ขยับบอกเลยว่าเอเลนกูไม่ได้ขยับเลยอ๋อครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วโอ้โหยังไม่ได้ขยับต่อเนื่องครับจังหวะนี้อ๋อเอเลนเรียบร้อย <laughs> แปลงเป็นราชาไททันบรรพบุรุษ มาเลย ฉันจะเหยียบย่ำพวกเองให้หมดเลย มาดิเรียบร้อยยังไงครับโดนไททัน60 เมตรเหยียบเฮ้ยเอเลนใช้พลังอะไรต่อ เฮ้ยเรียบร้อยโห KO เรียบร้อย โอ้โหไททัน60 เมตรกี่ตัววะเนี่ยอ๋อตาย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 ไลเนอร์กูซีก ไม่เหลือซากแล้วมั้งเนี่ยแบนตั้งแต่มาครับยก2ครับนะครับ โอ้ขนาดต่อให้ก่อนเนี่ยแปลงร่างมาดิแปลงร่าง โอ้ยโดนต่อยมาดิเอออ๋อใจเย็นนะใจเย็นนะใครตอนนี้เอเลนเยเกอร์แปลงร่างเป็นไททันบรรพบุรุษไม่ได้ครับตอนนี้พลังหมดไอ้น้ำขึ้นแล้วโอ้ใจเย็นนะเฮ้ยโอ้โหโดนลุมอ๋อไม่ได้ขยับไม่ได้ขยับต่อยอะไรอะซิทุบไม่โดนทุบไม่โดนอ๋อ โอ้ดูเดือดมากดูเดือดมากมาดิโอ้ย โอ้ยโดน <laughs> ตอนซอกมาดิครับแปลงร่าง เป็นราชาไททัน บรรพบุรุษยังไงล่ะ เรียบร้อยเรียกไททัน60 เมตรมาเหยียบครับ KO easy เลยว่ะมาครับทุกคนไฟรอบที่3ครับ มา พี่ชายแล้วก็เพื่อนรักสุด love ไฟครับจังหวะนี้เปิดก่อนได้เปรียบโอ้โหแต่ว่าโดนไลเนอร์แปลงร่างอัดหน้าครับตามมาด้วยซีเยเกอร์พี่ชายมาติดๆครับจังหวะนี้แล้วก็โดนตบโดนต่อยโอ้โหเอเลนกูใจเย็นอ๋อไลเนอร์เฮ้ย โอ้มันปาหินใส่โอ้โหซีกพี่ชายใจเย็นจังหวะนี้ยิงหอกสายฟ้าใส่ครับแต่ว่ามันสถานไลเนอร์เลยอ๋อตายแล้วกู ติดซอกติดซอกติดมุมใจเย็นนะครับโอ้โห มึงโอ้โหมึงทุ่มสุดตัวเกินโอ้ขึ้นหลอดแล้วเอเลนเฮ้ยอ๋อแทบว่าไม่ได้ตอบโต้เรียบร้อยมากูได้ตอบโต้แล้ว แปลเป็นราชาไททันบรรพบุรุษยังไงล่ะ มาเลยพี่ชาย ไลเนอร์เดี๋ยวเจอเบลโทนะครับไททัน60 เมตรเอียบย่ำพื้นปัตตภีต่อยไม่เข้าดิต่อยไม่เข้าดิใส่พลังต่อมาดิมาดิ ไททัน60 เมตรกี่ตัววะเนี่ยเรียบร้อยครับ เฮ้ยโหยอ๋อโดนเหยียบอ๋อเรียบร้อยอ๋อสั่นสะเทือนสั่นสะเทือนเรียกว่าสั่นสะเทือน เฮ้ยเกินไป โคตรเยอะมาครับรอบที่ เท่าไหร่วะ2มา ตแมงล่างโอ้โหเรียบร้อยโดนอัดครับจังหวะนี้ยิงหอกสายฟ้าไปหนึ่งทีแล้วก็โดนต่อยแล้วกูโอ้โหโดนมุมอีกแล้ว ทุ่มสุดตัวทุ่มสุดตัวจริงๆอ๋อ เฮ้ยไม่ได้เคลียร์โอ้โหมันปล่อยไอ้น้ำสลอไอ้ไลเนอร์ใจเย็นอ๋อเฮ้ย มากูให้พวกมึงพอละจังหวะนี้ได้เวลาสวนครับ พลังของราชาท่านบรรพบุรุษ มาดีไม่ทำอะไรเราไม่ได้หรอกโอ้โห ไลเนอร์มันพุ่งชนเรียบร้อยปัดพลังหมด วิ่งชนขาทัน60 เมตรครับแล้วก็ น็อกไปเลยครับไลเนอร์เรามาดิพี่ชายจังหวะนี้โดนเก็บไปซะเรียบร้อยครับ KO ใครมึงจะไปสู้มึงได้วะเนี่ยเอเลน กี่ตัวเนี่ยบางคน10 กว่าตัว แต่ถ้าตามอนิเมะนะครับมันมีกี่ตัวเป็นล้านป่ะ โอ้โหเรียกได้ว่าสู้ไม่ได้เลยครับสำหรับไลเนอร์แล้วก็ ซีกเยเกอร์นะครับพี่ชายของเรานั่นเองโอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะทุกคนแล้วก็เจอใหม่คลิปหน้าครับถ้าใครอยากให้ผมเอาตัวละครอะไรมาต่อสู้กับตัวละครอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างคลิปได้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆเลยนะครับผมเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย